สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอพระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับ ผม จะมารีวิวนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ รูปทรงคล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบน้ำเต้าเลยเนาะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อทองทองแดงนะครับ ทองแดงลงดำเนาะ รุ่นเมตตาประทานพรนะครับ เป็นรุ่นเมตตาประทานพรนะ วันนี้จะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับเนาะ สำหรับช่องนะครับ ฝากติดตามช่องเอ้พระเครื่องเมืองน้ำดำในช่องทาง YouTube ได้ได้นะครับผมนะครับ ท่านที่รับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำกัน นะครับ วันนี้ก็เพิ่งฝนตกไปเนาะนะครับเพิ่งฝนตก ฝนตกนะครับ ว่าจะไหลก่อนฝนตกนะครับเนาะ อ่ะก็มาดูลักษณะรูปเหรียญกันนะครับนี่ เป็นคล้ายๆอ่า แต่ทรงกลมก็ไม่ใช่นะครับ จะเหมือนรูปน้ำเต้าเลยเนาะก็เป็นเหรียญรุ่น อ่าเขาเรียกยังไงน้องก็ไม่ทราบเนาะ ต้องขอประทานอภัยพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับผม อ่า อ่า <coughs> เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับอ่า เป็นรูปหลวงพ่อโสธรนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าเมืองแปดริ้วนะครับ ตรงนี้จะ พิมพ์ว่าหลวงพ่อโสธรนะครับนี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะ ก็คือพระองค์นี้ก็ถือว่า ได้มาใหม่ๆนะครับผมเนาะ ได้มา ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับผมสวยงามมากเดิมๆมากเลยครับนี่ คราบขี้เบายังอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะครับนี่ สำหรับหูหูเชื่อมนะครับ พระองค์นี้น่าจะ เจ้าของเดิมน่าจะ ใช้งานมาบ้างแล้วนะครับเนี่ยจะมี รอยสึกๆนะครับเนาะ แต่สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับเมืองแปดริ้วหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับหลวงพ่อพุทธโสธรนะ อ่ะมาดูด้านหลังกันว่าเป็นรุ่นอะไรกันนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเมตตาประทานพรนะครับโอ้โหด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะพี่นะ โอ้โหก็ถือว่าผ่านการใช้มาเยอะนะครับผม องค์นี้นะ เป็นหลังยันดวงนะครับผม ตรงนี้จะเขียน ว่าสามสี่นะครับมาสามสี่เลขไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นอักขระยันล้อมรอบเลยนะครับผม สวยงามนะครับ นี่รุ่นเมตตาประทานพรก็ถือว่าสวยอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เหรียญนี้น่าจะเก่ามากแล้วนะครับเนาะพศน่าไอ้สามสี่นี่น่าจะเป็นพศนะครับพศสามสี่ปีสามสี่นะ อืมก็ถือว่าพลาดดีปีลึกเหมือนกันนะครับอ่ามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างก็มีร่องรอยการตัดนะนะครับ ตัดไม่ขาดบ้างขาดบ้างนะครับ ผมนี่ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ จะเป็นหูห่วงนะ หูห่วงโดยรวมแล้วด้านหลังจะมีขี้ปิ้นนิดๆหน่อยๆนะครับนี่จะมีขี้ปิ้นนิดนึงนะครับนะฝั่งอย่างนี้ก็จะเป็นเป็นขี้ปิ้นนะครับเนาะเป็นขี้ปิ้นนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่าเนื่องจากพระผ่านการใช้มาเยอะนะครับ ผมมาถึงมือผมก็น่าจะโอ้โหเจ้าของเดิมน่าจะใช้แบบ ไม่น่าจะได้เลี่ยมกรอบนะครับ พระองค์นี้นะดูโดยรวมแล้วโอ้โหยังมีหน้ามีตานะครับ ผมนี่เห็นไหมหูท่านยังคมอยู่นะ ผมยังไม่กล้าเช็ดไม่กล้าล้างออกนะว่าจะเอาแป้งอ่อนๆมาปัดนะครับผมรุ่นเมตตาประทานพรนะครับ เม็ดพระศพยังติดคมชัดนะครับ ยังมีรูปเขาโครงหน้ายังสวยเหมือนเดิมนะครับ ผมตรงจมูกท่านจะโดนมาหน่อยเนาะตรงหน้าอกหน่อยเส้นสังกตินะครับ ตรงเข่าตรงมือโอ้โหถือว่าฝึกเยอะเลยนะครับ มือแปดริ้วหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเหรียญองค์นี้นะสำหรับสนิมหรือว่าคราบกูจะออกเขียวๆนะนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าได้มานานแล้วนะได้มาเป็นเกือบเกือบปีแล้วนะครับ ผมเนี่ยว่าจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นเมตตาประทานพรนะครับนี่สวยนะ สวยอย่างนี้เลยคาบขี้เบ้าอย่างนี้เลยพระเองหิ้งเลยนะครับ <laughs> นี่อืมผ่านการใช้มาหน่อยนะครับ รุ่นเมตตาดูสระอุเขานะครับสระอุเขานี่คำว่ารุ่นนี่จะเหมือนสระอีเลยนะอ่ารุ่นเมตตาประทานพรตัวหนังสือจะเป็นแท่งเลยนะถ้าเช็ดปัดออกดีๆนะนะครับ รุ่นเมตตาประทานพรถือว่าสวยเลยนะครับ องค์นี้ ถือว่าน่าจะหายากอีกองค์หนึ่งนะครับ พระปีสามสี่นะนะครับอืมโอเคครับอ่าฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอ้พระเครื่องเมืองน้ำดำด้วยนะครับเนาะในน้องก็จะ สนใจแบ่งปันนะครับเนาะน้องก็จะทิ้งเบอร์โทรนะครับเนาะจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับผม ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามไว้ด้วยนะครับเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่น้องจะมารีวิว พระเกจิไหนนะครับน้องได้มายังไงน้องก็จะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าห่างหายไปนานนะครับไม่ได้รีวิวนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะขอทุกท่าน จงโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผม ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สร้างคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะ สำหรับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่นะ น้อง ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ติดตามคลิปหน้าว่าน้องจะมีเกจิไหนมาแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาต นะครับลงคลิปเลยเนาะก็ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับทุกท่าน บ๊ายบายนะครับติดตามคลิปหน้านะครับว่ามีอะไรนะครับสวยนะครับ สวัสดีครับ